กับสบายดีพี่น้องกับสบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนมาอีกแล้ว โอ้ ตกอีกแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่ตาว่าสิอันไปเลาะคุดจิเลาะหาหน่อไม้เขาก็หน่อไม้ก็บ่ได้นี่นะ โอ้ยขี้งอฮอดอยากหมุนบ่แม่นหยังดอก อันก็ไหลนะมันคันคายพี่น้องเอ้ยแต่ก็เห็นได้เด้นะนั่นกิเดนะเฮาก็ต้องสิได้ฮักเอาเลยแหละพี่น้องเอ้ย อัน นี่แหละสิเลาะลงไปนี่ ขี้งออันหมุนก็หน่อไม้ล่ะ ความภาคเบื้องนั้นมีก้อนหน่อไม้ไหล ความภาคหวยเบื้องนั้นเบื้องนี้ก็มีได้เนาะพี่น้องออกกระเดยนะ แล้วก็สิเลาะลงหลุมแหละพี่น้องเลาะลงเมื่อหน้าพระเจ้า ได้สำได้ก็เอาพี่น้องขี้งอหมุนแล้วฝนตก บ่แห้งบ่คอยแต่กระเปียกแล้วแม่ตานี่ หาเขาน่ะเปียกแล้วเปียกแล้วบ่ต้องกู้ก็ได้กู้บ่ได้แล้ว เขาผู้ใดสิเกี่ยวบ่ได้กู้เมื่อวาน พอดีลิ้นพี่น้องไอ้สาดสาดเดี๋ยวนี้ น้องแม่ตาน่ะเปียกแล้วขี้งอเขาจากหมุนปลาหน่อไม้ <laughs> แต่ก็มันมาเลยพี่น้องเอ้ยลงซกแล้วก็ต้องเลยหาหาเลาะลงไปนี่แหละพี่น้องไปหาหน่อไม้นำกันพี่น้องหาหน่อไม้ไหลเมื่อแกงเพนก่อนแกงใส่จีหล่อแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ไปเด้อไปเด้อไปนำกันเด้อเลาะหาหน่อไม้ไหลเด้อมาลุ้นนำกันพี่น้องว่าแม่ตาสิมานหรือบ่มานเนาะหากินวันพ้นตกลิ้นพี่น้องเอ้ยบ่หาก็บ่ได้กินดอกเพราะว่าปากเฮานี่มันบ่ได้อยากกินพี่น้องเอ้ย ฝนตกกับป้าย อยู่พอบ่มีกินได้พี่น้อง ต้องได้หา ต้องได้สอกได้หาเอาหน่อไม้ไหลกันพี่น้องเอ้ย นี่นะกระเดอยู่นะ เด เห็นแต่ปลายเป็นเหี่ยวแล้ว คือสิเจหกบ่ได้หามันนี่ จังเห็นอยู่นี่ เราไปนำกันพี่น้องรอลุ่นไปนำกันเรื่อยๆว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ ผลงาน มีแต่หน่อไม้ไล่พี่น้อง บ่พอแกง หาแกงหน่อยนะพ่อแต่ว่าเฮาสิไปเอาหน่อไม้บงเฮาอยู่คันน้องใส่อีก อันนี้จีหล่อ จีหล่อก็ประมาณเศร้าพี่น้อง กับหน่อไม้เอาอยู่น้องอีกพี่น้องเอ้ยไปไปนำกันพี่น้อง หาอยู่หากินบ้านเฮาเพราะว่าอันเลาะลงไปก็สิได้อยู่แต่ว่าสวยแล้วเฮาสิไปใส่ข้างหมกแตงให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฝนตกกับแข็งน้ำแกงกะลุยแล้ววะ แต่นี่ก็ยังเปียกเลยหากินก็ยังได้ลุยน้ำฝนเลย อยากให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย อีกจักบ่เฮิงดอกสี่ห้ามื้อนี่คือแม่ตาก็คือสิได้เกี่ยวเขา น้องเอ้ยพังเบิ่งฝน แต่มันแดดเนาะเฮาก็ลุยคือกันอีกมื้ออื่นวันพระพี่น้อง มื้ออื่นวันพระใหญ่ มาฮือก็เอาไม้คำหนึ่งเดือนสิบสองแล้ว เฮาก็สิ บ่เฮิงก็ลุยแล้วพี่น้องลุยเกี่ยวข้าวแล้ว คือสิได้เกี่ยวก่อนคายบักแตงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาเขาเฮาก็สุกไปนำเลยเนาะเฮาก็พยายามคอยเกี่ยวไปเรื่อยๆพี่น้องทงนั่นก็สุกแน่แล้วมาทงนี้อีกก็สุกแล้วนะ ก็เลยสิลุยทงนี้ก่อน ทงนั้นไปเอาน้ำหลัง มันเบิดเขาสุกอยู่พี่จะสิไปเกี่ยวอยู่พุ่น เดี๋ยวเอาแต่เขาสุกดอกอยู่พุ่นกะ จะสิกลับมาพี่ให้มันแล้วพี่จังไปใหม่บาด ไปพี่น้องไปนำกันไปเอาหน่อไม้อยู่คันน้องก่อนพี่น้องเอ้ย หน่อไม้บง เอาปลูกไว้ แต่ว่าอันนี้มาฮะพุจิรอผัดพ้นตก เลยบ่จะเห็นหดคุยจิรอแล้วกับ ฮักเอาแนงหน่อไม้ไหลแน่ ฮักหน่อไม้ไหลเมื่อตื่มอยู่น้องว่าอยู่น้องเขาก็มีพอได้แกล้งอยู่หักแต่ว่าเขาก็อยากแพงไว้กินบาดเกี่ยวเขาพี่น้องเอ้ย ก็เลยมีเวลาสอกหากระแลนหาซะก่อน บัดเกี่ยวเขาบ่มีเวลากระแลนริ้วเขาขั้นน้องรถ เขาก็หน่อไม้เขารถ บ่าเมื่อนำกันพี่น้องเมื่อนำกันเมื่อบังอยู่หน่อไม้อยู่ขั้นน้องเขาอีกเนาะ มาหอดเลยพี่น้อง มาหอดน้องเขาแล้ว น้องสาแล้วเอาแนงหน่อไม้ก่อน ต้นนี้เหี่ยวสูงเลย ต้นนี้หักก็ออกยังบ่ยาว ไว้รอบหนา มามามาหาหน่อไม้นำกันพี่น้อง อ่ะตัวนี้ยาวแล้ว นี่ ตัวนี้ยาวตัวนี้พ้น หาต้องเอาตัวยาว อ่ะ เอาแหนงมันก่อนพี่น้อง อาจจะให้น้องเม็ดเอาผุนมาปก ผุนมาปกไว้หดไว้กินยามหนาแรงพี่น้องเอ้ย ผุนมาปกเห็ดอันไม้เปาะ แป้นมาปองผุนมาปกโอ้ยออกแน่นอนพี่น้องเอ้ย ป้าหน่อไม้บงเฮา ป้าโถ ไม้บงเฮาหลับสาบเลยพี่น้องโอ้ โหตัวนั้นยอดบักใหญ่เลย หลับสาบเลย ทางแดงทางยอด อืม เอาเสียมมาซับเอาก่อน เสียมมาซับเอาพี่น้อง หนอดในผู้บักใหญ่นะ ตาว่าสิมาหดนั้นอันในมะเขือ บ่ได้หดซ้ำพี่น้องฝนตกให้ชุ่มแล้ว เปียกเลย ตาพุ่นปกไว้ ว่าสิมาหดว่ะมาผัดฝนตกแห้งเติบเปียกชุ่มละ ก็เลยสิบ่ได้หด อันนี้ต้นอ้อยแม่ตาอัน ตาปลูกวาง ต้นนั่นแหละต้นยามเดือนหกนี่ กำลังขึ้น โอ้นี่แหนงหน่อไม้ นี่หน่อไม้บงพี่น้องเอ้ย ก็หน่อไม้บงแม่ตาเอง ปลูกปีที่แล้วพี่น้องได้กินแล้ว บ่ได้เฮิงได้นานนะ ปลูกปลาไว้ พอได้กิน เอาแต่ตัวยาวตัวสันเอาไว้กินบาดเจียวเขา อันนี้ หน่อไม้ลืมแรกนะ ไม้อันยอดใหญ่ๆเดียวแต่ว่าแม่ตาเอามาปลูกมันบองหน่อยก็เลย หากะขึ้นไปหน่อหนึ่งนี่นะ ไม่อยากงาม ให้น้องเม็ดเอาผุนมาใส่เพิ่นก่อน แล้วก็หน่อไม้ไหล อันนี้หน่อไม้บง ออกแล้วพี่น้อง ป้า สอง สองหยอดสามหยอดสี่หยอดป้า นี่ตัวเหี่ยว เอาสิเอาตัวเหี่ยวกับตัวตัวยาวตัวนั้น อืม เอาจงไว้บ่หลายลำดอกพี่น้องแม่มันนี่ มันสิได้ออกไว้ออกลายก็จะว่า ถ้าเขาซับดูนออกลาย ป้านี่ตัวนี้ก็หากระผลออกมา ก็สิเอาไปสองพี่น้อง สองหยอด สิพอแกงได้ซับก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง พอแกงได้พี่น้องบ้าน อันนี้หน่อไม้บงคือกันแต่จะเป็นบงใหญ่ อันนี้อันนี้บงขาวนี่ หน่อไม้บงขาวอันนี้หน่อไม้บงเขียว บงคือกัน บงขาว ได้ทั้งหมักบวบพี่น้องเอ้ยหมักบวบกันในขั้นน้องไม่ตา เด้บวบหน่อย เมื่อแกงใส่ กับจีหล่อ มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันได้อพี่น้องตอนเที่ยงเด้อ ผลงานเฮามื้อนี้ก็ได้ทั้งหน่อไม้ทั้งจีหล่อหมักบวบน้อยใส่น้ำ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา หาก็บ่ได้กิน ซื้อเฮากับเงินเฮานั่นแหละหายาก เพื่อสิหาได้ ไปรับจ้างทำงานเบิดมือเท่าคำจังได้สองร้อย ท่านบ่ได้เบิดมือก็ได้ครึ่งมือก็ได้ร้อยหนึ่ง มือนี่ยังกระแพงพี่น้องเอ้ย ทุกอย่าง มีแต่แนวแพงๆปลาแดกนะนั่ง อันปีแล้วนี่นะกระปุกละห้าพันกีบปีนี้นะกระปุกละ สิบห้าพัน สองถบ อิหยังกระแพงไปเบิด น้ำตาลแต่เก่าเนาะถุงละโลหนึ่ง สิบพันเดี๋ยวนี้โลหนึ่ง สาวห้าสาวหกพัน ปีนี้ อิหยังกระแพงหมดทุกอย่าง แนวหาได้เฮาก็หาเอาหน่อย เงินนี่มันหายาก จะสิ หาเงินมันบ่ได้ง่ายๆแต่สิได้ ได้ข้าวแม่ต้ากะ เหลืองในแล้ว อีกบ่ดนดอกพี่น้องเดือนออกใหม่ จักจะคำแหละสิพา พวกหนุ่มๆเพิ่นลุยแหละ เพื่อมันสิเพื่อเฮาสิ ไปทงนั่นอีกเนาะ เพื่อสิไปทงนั่นอีก ลุยตัวนี้ไปก่อนถ้าว่าตัวนี้สุกบ่แห้งก็จัง ไปลุยทงนั้น เอาเบิดเขาสุกแล้วก็กลับมาทงนี้อีก เอาเอาแบบนั้นพี่น้อยคันบ่เอาแบบนั้นบ่ได้เด้ มันสีง่อยก้อนอยู่ทางนั้น โอ้ขาวซาบัวไรเนี่ย มือนี้เป็นมือที่ โอ้ ที่หาที่หกเลยแหละ ตกมาอีกวังใดนี่ก็เปียกอีกโอ้ คันมือนี้แดดค่ะอยู่ มันสิได้มังได้แห้งเลยนะ เปียกเปียกดิรอ โพดโพ ว่ามันนี้มันสิแดดเนาะเพราะมันได้มาตากนี่ ตกมาอีกวังใดนี่เปียกอีกแม่ต้าก็ยังเปียกเบิดเลย เปียกเบิดกระโตเลย เบิดถีบ มันบ่แห้งก็แห้งเติบ